นี่หน่อนะนี่ทุกคน นี่ก็คือหน่อเนาะบ่มีเพอเดอมา
เอออัน
เมียนอยู่เลย
อืม
ปอใหญ่ใหญ่ใหญ่ว่ะ
แล้ว มันมันเปื่อยแหละเอานะ
ก็ ฮะ
มันเปื่อยบ่
เออขนมั้ย นี่เนาะงามงามทุกคน มาเห็นตัวจริงนี่โคตรงามเลยแหละ สบายดีทุกคนสบายดีมือใหม่อีกแล้วเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กับแม่อ่ำและน้องยูมื้อนี้เราก็มา อ่ามื้อนี้เราจะไปใส่แม่ไปทางนี้วะ มื้อนี้เราจะไปใส่แม่
ไปส่งหน่อไม้
นาน <laughs> มื้อนี้เราจะไปเซาะหน่อไผ่เนาะทุกคน เพราะว่า อ่าเราพากันมาบ้านภูประมันแปะอ่าก็คือว่าบ้านที่อีแม่สอนอ่านักเรียนอยู่เนาะ เสื่องเนื่องจากว่าอันคลิปที่แล้วนี้อีแม่เพิ่นเอาหน่อเมืองเนาะทุกคนน้องยูบ่ได้มาหานำแต่คลิปนี้น้องยูจะมาหาอีแม่เพราะว่าอีแม่หันเพิ่นบ่ได้บอกน้องยูเนาะเพิ่นจะมาหาน้องน้องยูก็เลยว่าบ่ได้มานำมื้อนั้นไปโรงเรียนแดดแล้วมื้อนี้เรามีโอกาสจะมาหาน้องนำแม่อำโอ้ยสิตายนำเสือกขัดคอ
อืม
<laughs> นี่เนาะทุกคนอ่าเฮามาก็สิบริเวณแบบนี้เนาะ เขาปล่อยน้ำทุกคนปล่อยน้ำเลิกกว่าแม่น้ำลึกกว่าแม่
น้ำลึกเขื่อนน้ำลึก
เออเขื่อนน้ำลึกก็คือเขื่อนไฟฟ้านั่นเอง เพิ่นปล่อยน้ำเฮาแต่แต่ว่าเพิ่นปล่อยน้ำเพิ่นเฮาบ่ไปเฮาสิขึ้นมาพี่
ขึ้นมาทางพี่ก่อนแล้วจังเลียบไปพุ่น
แม่นล่ะ นี่เนาะทุกคน
แล้วบางเทื่อก็สิเห็นบางเทื่อก็สิฮอดบ่อนปล่อยน้ำบางเทื่อก็บ่ฮอด
โอ้คือสิแห้งเนาะน้ำเนาะ
ถ้า อืมคันได้นอนแล้วแล้วแม่นล่ะ ได้บ่อนใดเลยสิกลับวันนั้น
หืมขันใดบนใดก็กลับวันนั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปซ้ออาป้าซุ่มนอก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวกลับไปพ้อกันอยู่ป้าซุ่มนอเนาะ ตอนนี้เรากำลังย่างไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในพี่แล้วทุกคนเราเห็นซุ่มนอแล้วแต่ยังไม่เห็นนอ <laughs> โอ้ตัวเครียด ตัวเครียดนี่ ตัวเครียดลังเคี้ยว
หาเบิ่งอืม
ลองห้าเบิ่ง ปุดทงปุดไทยโอ้ดิดิโอ้ดินี่แม่นอนะแม่นี่เขาว่าแล้วเขาเห็นนอแม่นี่นี่นี่นอนะนี่ทุกคนนี่ก็คือนอเนาะบ่มีเพอเดอมา
เอออัน
เมียนอยู่เลย
อืมมาแม่เอาผ้าทาง
เห็นอยู่วะ นี่เออเออ
มาเอาผ้ามา ปลดถุง
วาดลืมพาสเนาะ
บ่ลืม
อืม
อันนี้แหละแม่ที่ขุดเอา แล้วบ่พอมึงเอาผ้าเนี่ยเยอะไปเป๋ มันยังยากขึ้นมา
เออ เฮาบ่ตายน้ำเด้อเฮาตายน้ำเปทง
ซื้อของอันนั้นแล้ว
เฮาเห็นนอหนึ่งแล้วม่านมื้อนี้ม่านม่านทุกคน เฮาว่าแล้วเฮาเห็นซุมนอแต่เฮาบ่เห็นนอ
นอนที่แล้วนี่ต้องออกเบื้องนั่นเด้ลูก
ต้องออกว่ะ
เออ
เอาเจ้า
เบื้องน่ะ
คือก็คือว่าเจ้าขุดเลยดิหั่น
เอาบ่ทันก็พูดมันออกอยู่ไกลนี่ นี่โน
นองามเฮางามว่ะ
อืม
อ่ะ อ่ะส่วน อันอันนี้ก็คือน้องยูว่าอันนี้ก็คือนอไผ่นะทุกคนนอไผ่บ้านของน้องยูหันจะมีหนาม เราต้องทางแบบนี้ก็จึงเอาได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นหนามจะปักตา
น้ำปักตีนปักมือ
น้ำ เนาะอันนี้ก็คือแคมน้ำสารเลยทุกคนนี่ เฮามาเซาะอยู่แคมน้ำสารเนาะแต่ว่าบ่แม่นบ้านเฮา
อันนี้มาส่วน
อ่ะ
ส่วนอันนี้ลูกหุ่น
อืม
จะเป็นนอนี่ นอนี่อันนี้เลยนอเสียบๆ
นออันนี้แหละนอแซ่บทุกคน ถ้าไผมาหานออันนี้ถือว่าได้สุกดีสุด เพราะยามนี้ก็อ่ะนอใกล้เริ่มจะมีแล้วแต่ว่าบางบางที่ก็อืดอืดคันว่าคนบ่ไปฮอดก็คือว่าเราจะได้กินเนาะคันคนไปฮอดเราบ่ได้กิน อืมนอข้าวๆมดกะเอะ
โอ้มันออกลง
ออกน้ำเด้อ
ออกลงอันนี้
เออออกน้ำตาไอ้นั่น บ่แม่นออกน้ำตาไอ้ยื้อ อ้านองามขนาด หักกกได้แต่ปลายมันเนาะ ปอใหญ่ใหญ่ว่ะ
แล้ว
อืม ได้หน่อหนึ่งแล้วทุกคน หน่อแรกแหกหมาน นี่เนาะ เฮาได้หน่อหนึ่งแล้วทุกคน หน่อแรกแหกหมานเพิ่นว่าซั่น แม่อ่ำยังเซาะอยู่ตอน แม่ลองเคี่ยเบิ่งตาอันนี้เบิ่งไหมแม่
แล้ว โอ๊ะ
ออกว่ะ
ไม่ว่าฮักบ่ทันเห็น
อ้าวเอ๊ะ หมดซุมได้หนีว่าแล้วนะหมดซุมเอเฮเอแม่กระทางแล้วแล้วเฮามาสิมาเบิ่งมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่อ่ะ
อี
อันทุกคนน้องยูว่าถ้ามันออกด้านหนึ่งนะมันจะออกอีกด้านหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี้อีแม่เอาด้านหนึ่งแล้วบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งอีกด้านหนึ่ง เบิ่งว่าสิมีบ่ นึกว่าหน่อซะเนาะ ไม้ ทุกคนเฮาอีแม่เพิ่นมาเซาะอีนี่เพิ่นได้อีกแล้วเนาะ
มาค่ะ
เมื่อกี้เฮายังเฮาบ่ได้ซับก็เมื่อกี้เฮาบ่เห็น เฮาบ่แม่นเด้อเฮาสวนเฮาบ่เข้า <laughs> ยับออกใกล้ๆ มามาเบิ่งกันว่าสิงามบ่นอซุมนี้ เอ้ยนอนอต้นนี้ คันว่าเป็นซุ่มนี่ก็คือว่ามืดนี่เลยเนาะ เออเด้เด้เด้เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนดูอืมนี่เนาะมันยังเงียนเรื่องๆแบบนี้ นอดิน นออันทุกอันก็เป็นนอดินหั่นแหละแต่ว่านออันนี้ยังบ่เป็นนอพ้นแล้วเขาเอิ้นว่านอยังบ่พ้นแล้วเขาเอิ้นว่านอดิน โอ้งามเนาะบ่แม่ ข้าวๆซะ ป้าจิโต น้องอยู่มาถามว่าแม่นผู้เดือมาซับเอานออยู่นี่มืดแมวสิเนี่ยอีแม่อันก็แม่นั่นบอกว่าสิทุกคน <laughs> เห็นแต่หอยซับมืดน้องอยู่ไปหาเมื่อกี้อยู่ด้านนั้น อืม ชวบชวบแบบนี้ ป้าที่ตัวนองามขนาดนี้ อืมข้าวจะรสอยู่ เป็นตาแซ่บทุกคน เฮามาห้านอทางพี่บ่มีการผิดหวังจากเทื่อเนาะ เฮามาห้านอบนนี้ ได้ละสองนอ นอใดก็งามงาม เบิ่งต่อไปว่าสิได้อีกบ่ เฮามาซุ่มใหม่แล้วเนาะแต่ว่าแม่อ่ำเพิ่นยังเซาะซุ่มเก่าอยู่จนถึงน้องอยู่เห็นอีกหน่อหนึงแล้วทุกคน น้องอยู่หั่นนะคงสิได้กินแต่นอแบบนี้เนาะใครว่าสิไปเอานอดินคือแม่อ่ำบ่ได้กินดอกเฮานะ เฮาสิได้กินแต่นอแบบนี้น้องอยู่นะคงสิได้กินแต่นอแบบนี้แหละ พ่นขี้ดินมาจึงเห็น คันบ่พ่นแล้วบ่เห็น อืมอืมโอ้อ่อนอยู่ทุกคน อือหือ อืมได้กินแล้ว อือหือ นี่ได้แล้ว นี่ ได้กินนอนึงแล้วนะ นี่เนาะ น้องอยู่ได้นอนึงละ พอจะไม่เสียหน้าแล้วว่าได้กิน <laughs> เสาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวน้องอยู่เสาะเบิ่งก่อนเนาะทุกคนว่าสิมีอีกบ่นี่ทุกคนน้องอยู่เห็นอีกนอนึงอีกแล้วอันนี้ นี่เนาะ คือนอนึง ถึงแม้มันจะบ่นอใหญ่ก็เป็นนอขี้ดินได้แล้วเนาะทุกคนนี่ นี่เนาะ นี่ได้นอนึงอีกแล้วนะ ได้สองนอแล้วเดี๋ยวน้องยูขุดเอาก่อน นี่เนาะทุกคนนอที่น้องยูขุดมาได้เมื่อกี้อยู่บนนั้นก็คือน้องยูขุดมาได้แล้วก็ที่ได้ลักษณะแบบนี้เป็นนอดิน ได้อยู่ฮะ
ส่วนลูกนี้
เอาแล้ว
ได้น้องเหรอ
เออได้สองนอแล้วก็
น้องงามบ่
เด้ <laughs> เดี๋ยวหานอต่อไปทุกคนเดี๋ยวมาบึ้งค่าเห็นแล้วน้องยูจะบอกอีกครั้ง ถ้าบ่เห็นก็แปลว่าบ่ได้ <laughs> ทุกคนนี่ก็คืออ่ะธรรมชาติเนาะ อยู่แคมน้ำสารเลยนี่ อ่า ดูแล้วสวยงาม นี่เนาะ แมงมีตอม อ่าที่โต เดี๋ยวก็สิเสาะนอต่อตอนนี้น้องยูเสาะยังพันได้นออีกเนาะ ยังเคลียร์อยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้พอบ่เพราะว่าได้แต่ตอนที่ได้ที่อ่าที่ทุกคนได้เห็นเนาะน้องยูยังบ่ได้ปานนี้ได้แต่สองนอที่เห็น <laughs> เหนื่อยเด้ ตอนนี้เราก็สิเดินทางอ่ะ ไปซุ่มกองพุ่นเนาะทุกคนเพราะว่าอันนี้จะแม่นซุ่มอยู่ถึงนี่เนาะ ก็คือว่าเราได้ประมาณสี่ห้านอ ก็อ่าที่เห็นเลยเนาะทุกคนแต่ว่า บัดนี้เราก็สิ ขึ้นไปถึงเพราะว่าอีแม่ว่าลงไปอีกหน่อยนึงเราก็มีอยู่ซุ่มนอแต่ว่ามันบ่ออกเนาะบ่มักออกแล้วก็เลยว่าสิข้ามเลยข้ามลงไปกองพุ่นเลย อุปสรรคในการหาหน่อไผ่ครั้งนี้ ก็จะประมาณนี้บุยป่า
ขึ้นนี่ก็ได้ขึ้นนี่
เออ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  ฮะ
ขึ้นนี่ก็ได้
นี่ เอ๊ะคือป่าขึ้นจัง
นี่
อ่าขึ้นโอ้ขึ้นนี่ขึ้นยาก
พอมันตกนี่นี่
อีพอลมสึกก็ ตกตะฟังนี่มา โอ้บ่เจ็บกะงึดละบัก บักสันๆพุ่นน่ะ ป้าที่โตเราตกนี่อีกน่ะ ทุกคนอีพ่อตกตะฟังนี่เนาะเพราะว่าอีพ่อมาห้านอนเขาเอ้ยห้านอนเมสแล้วนี่ตกตะฟังนี่ ป้าความสั่นก็สิหมดเท่านี้แหละ ลงบ่ได้ก็ลง ตอนนี้ยังห้าบอลออกอยู่ คันเก่งโน่นี่เอาคักแท้นี่เนาะเอาเลยซะ เก็บเพชรสนุนได้ โอ้จนสุดเลย จนสุดคือ เฮ็ดสนุน เนี่ยมันแก่ก็เอาอะแม่ นี่เนาะ อันคือเห็ดสนุน อยู่ที่เราเรียกเห็ดสนุน แต่อยู่ที่อื่นไม่รู้จะเรียกอะไร อืม
มันมันเปื่อยแหละบ่เอานะ
ก็ ฮะ
มันเปื่อยบ่ฮะ
เออ
มันนั่น
ไม่แต่ว่ามันเปื่อยเอสนี่ ว้ายตายเกือบ
เห็ดอันนี้คืออะไรมันสวย
ไม่หน่อย อะแม่ นี่ เห็ดสนุนบ้านเรา เอาไปแกงใส่ อ่าแกงหน่อ แกงใส่ผักก็ได้ เฮาก็ย่างมาได้มื้อนึงแล้วเนาะ เฮาไปเซาะหน่อมาแต่ของพูน มื้อนี้อากาศดีดีเลยทุกคน แดดก็บ่แดดฝนก็บ่ฝนแบบฝนเมื่อวานนี่นะแล้วมื้อนี้มันอ่ะแบบบดๆให้เฮา อันนี้ก็คือเฮือนของชาวบ้าน ที่เพิ่นมาตั้งแบบ เอ้ามีฮอตเดินอันเตะบอกเตะบานได้ทุกคนเอ้ยอันนี้จะเป็นเดินเตะบานของเพิ่นเนาะ <laughs> เดินอินกิโตเดินเอ้ยเดินเตะตอเนาะ เฮือนแบบอ่าเขาเจ้ามาแบบปลูกเอ็ดแบบอ่ะจะเป็นนาแต่ว่ามาอยู่เฮ็ดเป็นเฮือนเนาะเพราะว่าเป็นธรรมชาติดีหั้นนะทุกคนอยู่ในอ่าอยู่ในเมืองมันก็แบบว่าฟุดๆแล้วมาตั้งอ่ะเป็นเฮือนเอ็ดเป็นหมู่บ้าน น้อยๆอยู่นี่ บ่เป็นหมู่บ้านเป็นเฮือนหลังคาหนึ่ง ลงความว่าหมู่บ้านเนาะต้องขอโทษด้วย
เขามาเข้าสวนเขาสวนเฮ็ดอันนั้นเขาต้อนำ
แม่นเลย ก็ยังเฮ็ดสวน
สะอาดมาเลยนำต้อนำห้วยนำหู
โต โตน้ำสะอาดมาพี่
มันพอนี่น้อย
คักได้เหรอวะ เงียบ อยู่แคมน้ำสารเลยเนาะทุกคน ติดน้ำสาร นี่ โตน้ำสะอาดมาก็อยู่ประมาณนั้น เย็นก็น้ำอันนี้นะป้า ป่าขึ้นได้เนาะเบิ่งเบิ่งเข้าไปหาปลา แห่ไปหาปลามา อันนี้เขาจะบ่หาเนาะเพราะว่ามันบ่มักออกเพราะว่าแต่ละปีมาก็บ่มักออก
ออกแล้ว
เพราะว่าอ่าเพิ่นจูด ซุมนี้ละแล้วเลยว่าบ่มักออกอยู่แถวนี้เพิ่นจูดสุมไผ่หั้นนะ ก็เลยว่า
ย่านมันเป็นขนาด
บ่ออก
ยาหัวที่ลูก
คนเฮามาหลายเติบละ เฮาสิมาเอาหน่อบอนเนาะเพราะว่าเพิ่นจูดหน่อเมื่อกี้เออเพิ่นจูดป่าแล้วก็เลยว่าอ่าบอนนี้ก็คือว่าหน่อออกอ้าวเขาคือว่าบ่ได้วะ โอ้ดิหน่อใหญ่ๆเลย โอ้นี่ทุกคนหน่องามขนาด นี่อู้บักงามๆมึงแม่ อ่ อืม ได้สองหน่อละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้เขาจะให้แม่อามเสาะ เขาจะมาเสาะซุ่มนี้ คน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าเพิ่นปล่อยน้ำเนาะเพิ่นปล่อยน้ำลงมา ปล่อยน้ำลึก โอ้ หน่อเยอะ หน่อเยอะจริงๆว่ะ ว่านี่ ผลนะ นี่ โอ้เขาสิซื้อทงนอกเนี่ย เนาะ เอาไปถือนี่ นี่นะมันจะนอกงามๆ นี่ โอ้ย นี่ ไปหาบนอื่นเนาะทุกคน ได้นอกงามๆแบบนี้ นี่
น้องน้ำแทงหน่อย
นอนะอืม
นี่
เอาไปฟอกเอาแม่เอา นี่นะ นอ
เราพวกนี้ขึ้นมาหา
บ่มีดอกฮานะ อืม
คุณน้อแขนคุณน้อคุณไห้ ใช่ดอกว่า
นอเดี๋ยวนี้
อันนี้นอน
อ่ะ
บอนจุด นี่ก็อย่างนี้คือ เห็นคุณน้ออ้อนเลยนอน
อืม เอออุ้ยตาย
นี่คือ
อุ้ยละ เอาลำบากหน่อยนึง มันยาวมืดเนาะทุกคน เขาจะเอาบองมัน นี่เอาแม่ นี่นอพี่
วัดนี่
โดย
คุณนั่นคุณนั่นเลย
ว้าย เอา <laughs> นอเขาเลยอันนี้นะ <laughs> เอา ปอก
บ่ได้ปอกนะมันอยู่หัว อ่อน
ปอกนอยาวที่บอก นอที่เราได้มาเนาะ นี่นะทุกคน
เขาเรียกมาโนบอน
เขาเรียกว่าหน่อบอน เป็นเดี๋ยวเขาจะเอิ้นหน่อบอน
เอาได้บอนได้ส้มเอาดิ
เออ
หน่อย
คือว่ามันออกแบบบอนบอนเอา <laughs> นอซอดบ่นี่แม่นอเฮียว่ะ
โนโสด
ว่าแล้วมันจึงอ่อนเนาะ ตอนนี้เราก็สิ ไปเซาะหน่อบอนไม้เลยแล้วก็สิมาเบิ่งอ่าเขื่อนน้ำที่เพิ่นปล่อยลงมาเนาะก็คือเขื่อนน้ำลึกเนาะทุกคนเพิ่นปล่อยลงมานี่เพิ่นปล่อยลงมาจากน้ำลึก เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกัน เห็นแต่ฟองมัน น้องอยู่กะหาแต่เคยเห็นได้ทุกคนเดี๋ยวเราเบิ่งกันเนาะ ป้าคักเว้ย อยากไปลอยน้ำอินเว้ยคักกะดิ ป้าติโต คักทุกคน คักคักแหละ น้องยูหาก็เคยเห็นเนาะน้องยูอ่ะอยู่เมืองนี่ละล่าแต่ว่าบ่เคยเห็นเพิ่นปล่อยลงมาจากเทื่อเนาะแบบว่าเคยมาอยู่แต่ว่าเพิ่นปล่อยแล้วแล้วเราก็มา และแบบว่าเพิ่นปล่อยแล้วเรามาที่บ่เคยมาจากเทื่อเนาะอันนี้ก็คือครั้งทำอิฐที่น้องยูมาได้เห็นเนาะทุกคนเพิ่นปล่อยน้ำลงมา มาเหียนอยู่นี่ละล่าได้ทุกคนแม่อำบ่ปล่อยให้มานี่จะจะเทื่อได้ ก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยน้ำนี่มันจะงามขนาดใดเนาะทุกคนมาเห็นตัวจริงงามๆเลยทุกคน นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอยู่ว่าที่น้องอยู่ว่าจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนี่เนาะงามงามทุกคนมาเห็นตัวจริงนี่โคตรงามเลยแหละ น้องยูหาแต่เคยเห็นได้อ่าอยากแปะรอยน้ำอินอยู่นั่นเนาะโอ้คือสิคักเลยแหละ แต่ว่าน้ำมันคือสิซัดแห้งนี่แหละเพราะว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดถึงหึงพี่เลยเนาะ ตะกี้หันอยู่กองพู้นทุกคนอยู่กองกองพุ่นกายขอนไม้ไอ้นั่นไปอีกลงไปกองพุ่นอีกเดี๋ยวนี้น้ำท่วมขึ้นมาหึงพี่เลย อันนี้ก็คือว่าเพิ่นปล่อยอ่ะเขื่อนน้ำเลิกลงมาเนาะน้ำเลิกก็คือว่าอยู่หึงพูนอยู่อ่ะ ภูฟากนั้นอีกเนาะแต่ว่าไกลทุกคนน้องยูเคยไปเทื่อสองเทื่อน้ำเลิกกะเทื่อนึงไปห้างมองแล้วก็เทื่อนึงฮะไปกินข้าวอยู่อ่ะป่าเนาะไปกินข้าวนะอยู่น้ำเลิก เดี๋ยวมีโอกาสน้องยูจะพาทุกคนขึ้นไปอ่ะเขื่อนน้ำเลิกอยู่ที่เพิ่นเก็บ เก็บอ่างแท้ๆแล้วมันอยู่นี่เนาะเก็บอ่างน้ำเลิกไว้แท้ๆแต่ว่าเขื่อนมันแท้ๆแล้วมันอยู่หึงพูนทุกคน เว้ยแม่นว่าน้องยูเว้าถึกอยู่ว่ะ เขื่อนน้ำเลิกดิน้องยูกับบ่สร้างที่ว่าทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสน้องยูจะพาทุกคนไปเนาะ ตอนนี้เมื่อยแหงกินน้ำทุกคน เสาะนอต่อไป แต่ว่าไม่อามเห็นแล้วเนาะแต่ว่าน้องยูบ่ได้เข้ามาเบิ่งทุกคน นี่เมนหัวอีกแล้วทุกคนเอ้ยมึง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 นี่อืมอืมเมนหัวบักใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นนอดินอีกละ
นี่ นี่ นี่
นี่อู้นอข้าวขนาดอู้งามเว้ยเออ
เออขายเบิ่งเดียวนี่
นี่
นี่
อืมเฮาขุดได้ไหม มาเฮาสิขุด
ขุด ขุดแล้วละเสียเบิ่งทางนี้เลยนะ
เออ มา
เครื่องเครื่องตาไอ้นี่นะ
เฮาสิขุด
ขุดเขาโลด
โอเค
ตอนนี้น้องอยู่ขุดทดแทนแม่
บ่ได้นอนอีกแล้วเลย
น้องอยู่บ่ได้น้องงาม นี่ เบิ่งอุ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ส่วนหลุด นี่นะ
อืม
ส่วนหลุด
อืม
ขุดอะไรเนาะ
เออบ่จะพาแม่
ว่าว่า
อืม
โอ้ ง่ายแท้ มึงแม่โอ้ดิโต้
โอ นี่นี่นอน
นี่เนาะทุกคน
น้องอยู่ขุดเกลือ
เกือบตายก็ได้กินมัน อู้ยังยังพอดีคักกันดิ
อืม น้องอยู่กินเลย
อืม หัด
หัดเทขี้สาย
โอ้มึงแม่
เอาเบิ้งแม่ซอกอีกบัดนี้นะยับออกอืม
มา ได้นอนหนึ่งเดียวจะขุด
อืมอืม อืม
เกือบ
อืม
ตัวนี้แม่อำยังบ่ทอบ่เท เพิ่นก็กุ้มขุดอยู่นี่เนาะมันต้องออกตานี้จะต้องออกตานี้เพราะว่าเมื่อกี้น้องอยู่เอาตานี้ละบัดนี้แม่อำจะเอาตานั้น แต่มันบ่ออกทุกคนแม่อำก็ยังบ่ยอมแพ้แม่อำสิขุดเอาให้ได้บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีบ่
เออมันบ่เทิกซื่อๆนี่
โอ้ออกเลยเนาะ
บ่แม่นเนาะ
ว่าเลยทุกคน นี่
นี่
นี่เนาะเอองามเนาะ
นี่ นี่
ว่าละเอามันบ่ไปอยู่นำกันเนาะมันเป็นตานี่เนาะ
อืม
เออมันตาเบี้ยงซั่นเอ้าคันจังซั่นเฮาก็เซาะแต่ละเทื่อก็บ่บ่พอหันก็ไปเอาตาเบี้ยงเลย แม่นแท้ทุกคนแม่อำบ่ยอมแพ้คันแม่นน้องอยู่นี่โอ๊ยเหงื่อทั้งกระโดนแล้ว โอ้น้องงามขนาด นี่เนาะตาที่ตัว
เกือบมาคอน
ไปในซองนอละอันนี้ นี่ก็คือนอเฮา ที่เราหามาได้เมื่อกี้นี่ อืมเอาพอไปต้มกับจุเจียวได้แล้วเนาะโอ้ก็แม่อำนี่สุดยอดจริงๆเขียนเอาให้ได้เลยเนาะคันแม่น้องอยู่นี่เอาบ่ได้เลย <laughs> ไปซุ่มไม้ตั้งแต่ดนแล้วสพอได้แต่ส่งนอจะรอนจอนอยู่แฮ่ทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเนาะออกมาแต่เฮาห้าแต่ตอนจะถึงพุ่นลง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 มาจนมาฮอดพี่อันนี้ก็คือโรงเรียนอีแม่เนาะนี่เนาะที่อันน้องยูพาทุกคนมาบึ้งโอ้ยอยู่พี่บ่เห็นนี่มันมีท่ออันนึงอยู่นี่เนาะทุกคนน้ำมันลงมาแต่เหิงพุ่นมันมีท่ออันนึงอยู่นี่อันนี้ก็คือที่น้องยูพาทุกคนไปเบิ่งเพิ่นบ่อนเพิ่นปล่อยน้ำมาเบิ่งนอกของเฮา <laughs> อันนี้ก็คือนอกของเฮาอู้แม่เป็นแมงแม่นี่นี่
อืมยาม
นี่เนาะได้ส่งนอเนาะทุกคนนี่นี่นอใหญ่นอใหญ่นอนอใหญ่ดอกได้ส่งนอนะนี่อันนี้ก็คือนอของเฮามาเบิ่งนอบอนเบิ่งนอบอนของเฮาตอนนี้เราก็กำกำลังจะเตรียมตัวเมื่อเนาะนี่ก็คือนอบอนของเฮาโอ้ได้หลายเติบพอกินเนาะทุกคนเกือบบ่พอกินเนาะคลิปนี้คลิปนี้น้องอยู่กับซีอาปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเฮาก็สิปิดอยู่อยู่กลางทางเลยเนาะทุกคน <laughs> ถ้าใครมาคลิปนี้ที่น้องอยู่กับอีแม่ไปหาหน่อไผ่แล้วก็ได้หน่อบอนนำมาพร้อมกับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอยู่กับแม่เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวเมื่อก่อนเนาะทุกคนเฮาก็ได้นอนอหลายเติบบ๊ายบาย
ลงละ